เรามาตะลุยโจทย์สอบเข้าม .สี่ กันนะครับสำหรับข้อนี้เขาบอกว่าให้เอ่อ x บวก y นะ ดอกจันกับ y ลบ x เนี่ยจะมีค่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะให้เราหาค่าของรูทของ สิบเจ็ด ดอกจัน สามสิบเอ็ด นะครับ อ่ะถ้าลองพิจารณาจากโจทย์นะ อันนี้เขากำหนดเครื่องหมายดอกจันว่าความหมายของมันคือเป็นแบบนี้เราจะหาตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเอาสิ่งที่โจทย์ต้องการหาเนี้ยมาแทนให้ตรงกับนิยามได้นั่นหมายความว่าแต่ไม่ได้หมายความว่า x คือ สิบเจ็ด y คือ สามสิบเอ็ด นะไม่ใช่นะ สิบเจ็ด คือตัวด้านหน้าถูกไหมครับ ซึ่งเป็นไงครับ มันมีค่ากับ x บวก y ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เอ่อถ้าจากโจทย์เนี้ย เราก็จะพบว่า เอ่อ จากนิยามว่า x บวก y ดอกจันกับ y ลบ x เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองถูกไหมโจทย์ต้องการหา สิบเจ็ด ดอกจัน สามสิบเอ็ด นั้นหมายความว่าเป็นไงครับ x บวก y จะต้องเท่ากับ สิบเจ็ด อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็ y ลบ x เท่ากับ สามสิบเอ็ด คือสมการที่สองเพราะเราต้องแก้สมการหาค่า x ค่า y ออกมาก่อนถูกไหม อ่ะสองสมการนี้เอามาบวกกันได้นะครับสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองจะกำจัดค่า x ได้นะถูกไหม จะได้ว่า x บวก y บวกกับ y ลบ x เท่ากับ สิบเจ็ด บวก สามสิบเอ็ด เนาะ x กับลบ x ตัดกันได้ สอง y เท่ากับ สี่สิบแปด จะได้ y ก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับนะ พอได้ y เป็น ยี่สิบสี่ ก็แทนหาค่า x ก็แทนค่าได้เนาะ x บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับ สิบเจ็ด แสดงว่า x ก็เท่ากับลบเจ็ดนั่นเองนะเอาไปแทนสมการที่หนึ่ง นะครับอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็จะสามารถหาค่าในสิ่งที่โจทย์ต้องการหาได้ถูกไหม เราได้ว่า สิบเจ็ด ดอกจัน สามสิบเอ็ด แปลว่า x คือลบเจ็ด y คือ ยี่สิบสี่ มันก็จะต้องเท่ากับลบเจ็ดยกกำลังสองบวกกับ ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง ลบเจ็ดกำลังสองได้ สี่สิบเก้า บวก ยี่สิบสี่กำลังสองคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ บวกกันได้เป็นเท่าไหร่ครับ หกร้อยยี่สิบห้า แต่โจทย์หารูทของ สิบเจ็ด ดอกจัน สามสิบเอ็ด มันก็คือรูทของ หกร้อยยี่สิบห้า คำตอบก็เลยเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ยากมากนะครับเป็นเรื่องของการแก้สมการแล้วก็เอาไปแทนค่าหาคำตอบนะครับ